สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องพูดภาษาจีนง่ายๆกับพานหงหล่าวซือนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 3 แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เหล่าซือจะนำอะไรมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะEP ที่ 3 วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง การถามชื่อการถามชื่อในภาษาจีนนะคะ มีการถามยังไงได้บ้างมาดูกันเลยนะอันแรกก็คือนี่เลยนะคะ ดูตามจอเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะถามแบบนี้你叫什么名字นะคะออกเสียงตามได้นะคะ你叫什么名字นะคะ แปลว่าคุณชื่ออะไร เรามาดูศัพท์แต่ละตัวนะคะหนีแปลว่าคุณ ใช่ไหมคะหนีแปลว่าคุณนะคะเจียว เจียวนะคะแปลว่าเรียกแปลว่าเรียกชื่อนั่นแหละนะคะ เรียกว่าอะไรนะคะเจียวแปลว่าเรียกนะคะชื่อเรียกว่านะคะเฉินเมอ นะคะเฉินเมอเป็นคำถามแปลว่าอะไร ถัดมาก็คือหมิงจื่อหมิงจื่อแปลว่าชื่อนะคะ เอามารวมกันคราวนี้ก็เลยได้ประโยคนี้ขึ้นมานะคะ你叫什么名字你叫什么名字นะคะ แปลว่าคุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไร คุณมีชื่อเรียกว่าอะไร แปลอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ ยังไม่หมดค่ะ การถามชื่อยังมีอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือถามว่าหนินกุ้ยซิ่งหนินกุ้ยซิ่ง นะคะ แปลว่าคุณชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันจะดูสุภาพกว่า เพราะอะไรเรามาดูความหมายนะหนินหนินก็คือคุณก็คือท่าน ก็คือหนีนั่นแหละ แต่แบบสุภาพใช่ไหมคะ อันนี้ EP ที่1เราเรียนมาแล้วนะคะหนีแปลว่าคุณ หนินแปลว่าท่านนั่นเองนะคะหนินแปลว่าท่าน กุ้ย กุ้ยตัวนี้นะ มันจะแปลว่าอะไรคะ แพง กุ้ยแปลว่าแพง แบบเวลาเราไปซื้อของของมันแพงอ่ะกุ้ยนะคะถ้าใส่ปู้เข้าไปก็จะไม่แพงปูกุ้ยอย่างเงี้ยนะคะ กุ้ยแปลว่าแพง นอกจากแปลว่าแพงแล้วยังแปลว่าล้ำค่าแปลว่าเลิศเลอแปลว่าสูงส่งอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ สุดท้ายก็คือคำว่าซิ่งนะคะซิ่งตัวนี้นะคะแปลว่านามสกุล แปลว่าแซ่ของเราแซ่ของคนจีนนั่นแหละนะคะ เอามารวมกันนะคะหนินกุ้ยซิ่งมันจะแปลว่าอะไรคะเป็นคำถาม จะแปลว่านามสกุลคุณแพงไหมอย่างนี้เหรอนามสกุลคุณแพงหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ มันก็จะแปลว่าอะไรคะนามสกุลอันสูงส่งอันล้ำค่าของท่านคืออะไร ดูเป็นยังไงคะ มันจะดูสุภาพกว่าเป็นการถามแซ่ถามนามสกุลนะคะ มันก็จะเป็นการถามชื่อได้เหมือนกันนะคะหนินกุ้ยซิ่งออกเสียงตามนะคะหนินกุ้ยซิ่ง คุณชื่ออะไร คุณแซ่อะไร นะคะอันนี้สุภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ละวิธีการถามชื่อในภาษาจีนมี2ประโยคนะคะนั่นก็คือ你叫什么名字กับหนินกุ้ยซิ่ง นะคะหนินกุ้ยซิ่งอย่างนี้ก็ได้เอาไว้ถามผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เราให้เกียรตินับถืออย่างนี้นะคะ ถามเสร็จแล้วต้องมาตอบเรามาดูคำตอบนะคะเมื่อไหร่มีคนถามเรามาว่าเราชื่ออะไรเราก็จะตอบไปนะคะวิธีการตอบเลือกตอบได้เลยค่ะ ตอบได้3อย่างแบบนี้เลยเรามาดูอย่างที่1นะแบบแรกที่เราจะตอบก็คือเราจะตอบว่าชื่อของฉันคือจุดๆๆเราก็จะใส่ชื่อของเรามาใช่ไหมคะคำว่าชื่อของฉันคืออะไรเนี่ยนะเราก็จะพูดว่า我的名字是เราก็ใส่ชื่อมานะคะเช่นเราชื่อว่าพานหงนะเราซื้อก็จะตอบว่า我的名字是พานหงจบละ นะถ้าเขาถามว่า你叫什么名字ตัวข้างบนใช่ไหมคะ เราก็จะตอบว่า我的名字是พานหง นะคะมาดูคำศัพท์แต่ละตัวนะ我แปลว่าฉัน เตแปลว่าของ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะหมิงจื่อแปลว่าชื่อ เอามารวมกันค่ะตัวนี้เป็นภาคประธานละ我的名字นะคะ我的名字ก็จะแปลว่าชื่อของฉัน ใช่ไหมคะ我的名字ก็คือเอาคำนามไว้ข้างหลังเตนะคะเป็นการบอกว่าคำนามนั้นน่ะเป็นของใคร ตัวเนี้ยคำนามคือหมิงจื่อนะคะไว้ข้างหลังเตมันจะแปลว่าชื่อของฉันนะคะ กริยาก็คือคำว่าชื่อคือ คืออะไรเราก็ใส่ข้างหลังมา我的名字是พานหงอย่างนี้นะคะหรือเราจะตอบสั้นๆก็ได้นะคะ คำถามที่หนึ่งเขาถามเรามาว่า你叫什么名字คุณชื่ออะไร เราจะตอบแบบนี้สั้นๆก็ได้我叫พานหง โอเคไหมคะ我叫พานหง我แปลว่าฉันใช่ไหมคะเจ้าแปลว่า เรียกแปลว่าชื่อเรียกว่า เราก็ใส่ชื่อข้างหลังมาได้เลย 我叫พานหงได้หลายคน นิยมใช้ตัวนี้มันสั้นดีนะฮะตัวสุดท้ายก็คือนะฮะตัวนี้ค่ะ คำถามก็คือหนินกุ้ยซิ่งใช่ไหมตัวเมื่อกี้คำถามในการถามชื่อมีอีกตัวหนึ่งก็คือหนินกุ้ยซิ่ง ท่าน แซ่อะไรท่านนามสกุลอันล้ำค่าคืออะไร เขาถามแซ่ละมาเขาถามซิ่งใช่ไหมเราก็จะตอบซิ่งก็ได้ เราก็จะตอบว่าอะไรคะ我姓จุดๆๆเราก็ใส่นามสกุลละมาสำหรับใครที่มีชื่อภาษาจีนแล้วก็มีแซ่จีนก็ใส่ตัวข้างหน้านะเช่นเราซื้อชื่อว่าพานหงแสดงว่าแซ่ของเราซื้อก็คือพาน ชื่อคือคำว่าหงตัวข้างหลังเราซื้อก็จะตอบว่า我姓潘พอละไม่ต้องใส่หงนะเพราะว่าเอาแค่นามสกุลมาตอบนะคะ我姓潘นะคะ จบแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาออกเสียงตามกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ EP นี้การถามชื่อในภาษาจีนนะคะแบบที่1ก็คือ你叫什么名字กับ您贵姓您贵姓นะคะการตอบนะคะมีอยู่3แบบแบบที่1ก็ตอบแบบนี้นะ我的名字是潘红我的名字是潘红แบบที่2ค่ะ我叫潘红我叫潘红แบบที่3ค่ะตอบนามสกุลนะคะ我姓潘我姓潘นะคะจบกันไปแล้วสำหรับ EP นี้นะคะหวังว่าทุกคนเดี๋ยวไปฝึกพูดตามเราซื้อนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ใจเจี้ยงค่ะสวัสดีค่ะ